ผิวสวยใสคงความอ่อนเยาว์หอมเย้ายวนอมตะดุจแวมไพร์เพราะมีตัวช่วยเด็ดอย่างสบู่แวมไพร์ก้อนนี้เลยค่ะ Beauty White Vampire Whitening Soap สบู่สูตรเข้มข้นที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นถึง หก ระดับ ด้วยสารสกัดจากดอกกุหลาบบัลแกเรีย บำรุงผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัส ตัวนี้ฟองเยอะฟองนุ่มมากทุกคน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย ช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจด พร้อมฟื้นฟูและปลอบประโลมผิว ช่วยลดอาการแพ้ต่างๆ และอาการระคายเคืองได้ด้วยค่ะ ก็คือคู่ควรกับคนที่ออกแดดบ่อยแบบเรามาก เพราะตัวนี้ช่วยลดผิวอักเสบ ลดรอยยุงกัด รอยแตกลาย แถมยังช่วยระงับกลิ่นกายได้ดี ใช้แล้วหอมติดผิวยาวนานมาก ผิวในวัย สามสิบ บวกๆของเราดูสุขภาพดีแข็งแรงขึ้น ดูอ่อนเยาว์เนียนใสน่าสัมผัส เพราะมีตัวช่วยเด็ดอย่างสบู่แวมไพร์เลยจ้า แล้วคือเขาหาซื้อง่ายมากเลยนะทุกคน เข้าไปที่ TikTok Madame Chue Center หรือทางแอปส้ม เข้าไปที่ร้าน JJ Cosmetic Shop ได้เลยค่ะ